สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาวันนี้เป็นฉบับวันศุกร์ที่สิบสองเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่าเมืองไร้ป่า หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความบทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าอย่างนี้ครับ ประเทศไทยเราในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ป่าไม้ มีลดลงเป็นลำดับ จากข้อมูลเนี่ยพบว่าในยุคนี้มีป่าไม้เหลืออยู่เพียงร้อยละสามสิบเศษๆของพื้นที่ประเทศไทย จากที่เมื่อหกสิบปีที่แล้วเนี่ยมีพื้นที่ป่าไม้อยู่ประมาณร้อยละห้าสิบ ถามว่าทำไมล่ะครับ ทำไมพื้นที่ป่าของประเทศไทยเนี่ยถึงได้มีพื้นที่น้อยลงไปทุกวัน คำตอบเป็นเพราะว่าถูกตัดยังไงล่ะครับ ถูกตัด แล้วก็มีการขยาย ที่อยู่อาศัยของประชาชนซึ่งนับวันก็จะมีประชาชนเนี่ยบุกรุกเข้าไปในป่ามากขึ้นและก็มากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่รัฐบาลก็ไม่เคยมีนโยบายหรือว่ามาตรการที่ชัดเจนในการที่จะรักษาพื้นที่ป่าเลยนะครับ ข้ออ้างของคนที่รุกป่าคือไม่มีที่ ทำกิน ซึ่งก็เป็นข้ออ้างที่ถือว่าไม่มีความรับผิดชอบเลยนะครับเพราะเป็นการถือสิทธิ์เพื่อการทำลายป่าอย่างแท้จริง เราจะเห็นคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยบุกรุกแล้วก็ทำลายป่าเพื่อผลประโยชน์ระยะสั้นของตัวเองโดยที่ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและของลูกหลานในอนาคตเลยนะครับ ข้ออ้างที่บอกว่าป่าเคยเป็นป่ามาก่อนและไม่เหลือสภาพความเป็นป่าเพราะฉะนั้นจึงต้องยกเลิกสภาพป่าเพื่อให้คนเนี่ยเข้าไปทำมาหากินและอยู่อาศัยข้ออ้างแบบนี้เนี่ยมันฟังไม่ขึ้นครับ มันเป็นข้ออ้างที่ผิดกฎหมาย และก็น่าสมเพชจริงๆนะครับที่รัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้เอาจริงเอาจังกับเรื่องการรักษาป่า แถมยังมีนักการเมืองมีข้าราชการมีนายทุนบางกลุ่มร่วมกันรุกป่าอีกต่างหากเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันจึงเป็นเหตุผลที่จะอธิบายได้ยังไงล่ะครับว่าทำไมพื้นที่ป่าของประเทศไทยถึงได้มีพื้นที่ลดน้อยลงไป เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะเคยเห็นโรงแรมหรูหรารวมไปถึงรีสอร์ทที่คิดค่าบริการในราคาแพง แล้วก็ยังพบว่ามีสนามกอล์ฟรวมไปถึงบ้านหลังใหญ่เข้าไปปลูกสร้างอยู่ในเขตป่าหรือบริเวณที่เป็นภูเขาสูงๆนะครับ ถามว่าทำไมถึงมีสิ่งปลูกสร้างแสนมหัศจรรย์ที่ว่านี้ได้ ข้ออ้างของคนที่บอกว่าอยู่กับป่ามานาน แต่กลับทำลายป่าอยู่ตลอดเวลาและสุดท้ายก็อ้างว่าไม่มีสภาพความเป็นป่าหลงเหลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะต้องมอบเอกสารสิทธิ์ให้กับผู้ครอบครองที่บุกรุกและทำลายป่า ไอ้ข้ออ้างแบบนี้เนี่ยมันถูกต้องแล้วนะครับ ใครก็ตามที่เข้าไปอยู่ในป่าเนี่ยจะต้องสำเนียกตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าตนเนี่ยเป็นผู้บุกรุกและเป็นคนทำลายป่า แต่ก็มีการอนุโลมให้กับผู้ที่เข้าไปทำมาหากินโดยไม่ทำลายป่าไม่เผาป่าไม่โค่นป่าเพราะเรายังคงมีความเชื่อว่าคนกับป่าเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้ โดยที่คนจะต้องช่วยรักษาป่าและป่าเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของคนไปพร้อมๆกัน แต่ว่าข้ออ้างที่บอกว่าคนอยู่ในป่าและปัจจุบันเขตที่อยู่ของคนไม่เหลือสภาพป่าเพราะฉะนั้นจึงไม่นับว่าเป็นพื้นที่ที่คนเข้าไปบุกรุกเคยเป็นป่ามาก่อนแล้วคนที่บุกรุกป่าก็เรียกร้องกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ที่ตัวเองบุกรุกทำลายโดยใช้ข้ออ้างที่ไม่มีตรรกะ ว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่ป่าอีกต่อไป เรื่องแบบนี้เนี่ย รัฐบาลที่เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศต้องไม่ยอมเป็นอันขาดนะครับและจะต้องมีบทลงโทษกับผู้ที่รุกป่าอย่างจริงจังด้วย จริงๆแล้วเราสามารถรู้ได้ครับว่าใครอยู่กับป่าแล้วรักษาป่า แล้วเราก็รู้ได้ด้วยนะครับว่าใครอยู่กับป่าแล้วทำลายป่า แน่นอนแล้วครับว่าคนที่อยู่กับป่าแล้วรักษาป่าเนี่ยคือคนที่มีคุณประโยชน์ต่อสังคมแต่สำหรับคนที่บุกรุกป่าแล้วก็เรียกร้องกรรมสิทธิ์ในการครอบครองแต่สุดท้ายก็ขายกรรมสิทธิ์นั้นให้กับนายทุนหรือแม้จะไม่ขายกรรมสิทธิ์แต่ยังคงขยายการบุกรุกแล้วก็ทำลายป่าต่อไปเรื่อยๆ คนจำพวกนี้เนี่ยคือภัยอันตรายของประเทศชาตินะครับ แล้วก็เป็นคนที่รัฐบาลที่เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติต้องจัดการโดยใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ข้ออ้างที่บอกว่าป่าเสื่อมโทรมและต้องยกพื้นที่ตรงนั้นให้กับผู้บุกรุก ข้ออ้างนี้เป็นข้ออ้างที่น่ารังเกียจมากที่สุด สิ่งที่รัฐบาลสมควรจะต้องกระทำเป็นอันดับแรกคือการฟื้นฟูป่าที่ถูกบุกรุกทำลาย แล้วสิ่งที่ต้องทำอันดับต่อมา ก็คือจัดการโดยกฎหมายกับคนที่บุกรุกทำลายป่าอย่างไม่มีการละเว้นหากรัฐบาลรักษาป่าเอาไว้ไม่ได้เนี่ย ไม่ช้าหรอกครับประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศที่ไม่มีป่าไม้หรือไร้ป่า และภัยพิบัติต่างๆก็จะมาเกิดกับคนไทยทั้งประเทศนะครับอีกไม่นานครับ